ารจากจักรวาลในวันนี้ค่ะไหวเอาประตูพลังงานหนึ่งอันค่ะที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนนะคะและพลังงานในช่วงนี้คือ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนเป็นพลังงานของการเปิดประตู Portal คือประตู Awakening ค่ะประตูแห่งการตื่นรู้เพราะฉะนั้นมาดูพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะในช่วงเวลา เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนมันมีอิทธิพลของดวงดาวนะคะหรือ Cosmic Energy ที่ทรงพลังมากๆอันแรกเลยมันมีพลังงานหรือมีอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีค่ะซึ่งดาวพลังงานนี้มันจะเป็นเรื่องของปัญญาเรื่องของความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่คุณเคยใส่แว่นตาที่มันไม่ใช่อ่ะที่คุณบิดเบือนไปเป็นแบบสิ่งที่คุณอยากให้เป็นคุณจะค่อยๆวางลงคุณจะเห็นปัญญาที่แท้จริงคุณจะเห็นความจริงของธรรมชาติสิ่งต่างๆนะคะมันจะถูกเปิดเผยที่คุณซ่อนไว้จะถูกเปิดเผยออกมาและเห็นสัจธรรมกลับคืนสู่ความเป็นจริงอุพลังงานของดาวพฤหัสนะคะต่อมาอีกหนึ่งดวงดาวก็คือดาวอังคารค่ะพลังงานของดาวนี้จะเป็นแรงพุชแรงผลักดันทำให้คุณเกิดการลงมือทำ นะคะและทำให้คุณกล้าเผชิญความกลัวภายในใจอุ้ยชอบ เข้มแข็งสุดๆนะคะและส่วนอีกหนึ่งดาวที่สำคัญมากๆก็คือดาวยูเรนัสนะคะดาวยูเรนัสเป็นดาวของพลังงานของการปฏิวัติพลังงานของการตื่นรู้ทำให้คุณหลุดจากกรอบตัวตนเก่าค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมันมีดาวเสาร์ยังคงมีอิทธิพลอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นพลังงานของดาวเสาร์มันเหมือนคุมประตูอยู่นะคะดังนั้นจึงเป็นพลังงานที่คล้ายๆกับเหมือนจะดูค่ะว่าทุกทุกการกระทำของพวกเราทุกคนในช่วงเวลานี้ทำด้วยสติหรือกลับไปหลงอัตตาอีโก้เพราะฉะนั้น เมื่อคุณได้รับอะไรบางอย่างมานะคะพลังงานของดาวเสาร์นี้ว่าคุณเป็นหลงในสิ่งนั้นชื่นชมว่าฉันเป็นผู้วิเศษฉันเหนือกว่าผู้อื่นหรือเปล่าแล้วคุณก็ใช้อัตตานี้นะคะกลับมาเพื่อเอาอะไรบางอย่างกลับเข้าสู่ตัวเองนี่ค่ะยังมีพลังดาวเสาร์ดังนั้นคุณต้องใช้สติมากๆนะคะในการ มีพลังในการดูแลตัวเองในช่วงเวลานี้ดังนั้นสิ่งที่ไหวบอกทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะที่คุณมาดูคลิปเหล่านี้นะคะพลังงานภายในของคุณสั่นพ้องของคุณสอดคล้อง อืมหรือภาษาของทางพลังงานจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าผู้ถูกเลือกโอเคปะซึ่งผู้ถูกเลือกไม่ใช่อะไรพิเศษมากมายกว่าใครค่ะแต่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่เขาพร้อมแล้วพร้อมที่จะตื่นค่ะพร้อมที่จะยอมรับความจริงพร้อมที่จะปลดปล่อยตัวตนเก่าคนเดิมค่ะที่มันทำให้ทุกข์พร้อมที่จะเติบโตไม่หนีเงามืดพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่แสงเออ อย่างแท้จริงที่เป็นตัวเองจริงๆ โอ้นี่คือความที่ทรงพลังมากๆ ดังนั้นกฎของพลังงานข้อหนึ่งที่สอดคล้องในช่วงเวลานี้ก็คือเรียกว่า law of vibration กฎของการสั่นพ้องทุกอย่างคือพลังงานจากที่รักมันจะสั่นสะเทือนออก โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่โลกของเราเนอะมันยกระดับความถี่ขึ้น ถ้าในใจของเรายังคงกลัว ยังคงโกรธไม่ให้อภัย เราจะรู้สึกเหนื่อย มีแรงต้าน อารมณ์เหมือนเรากำลังว่ายน้ำทวนกระแส เหนื่อยเป็นธรรมดาค่ะ คุณจะเจอบททดสอบแน่ๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ใจเราอยู่ในคลื่นที่สูงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก การให้อภัย ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ ชีวิตเราจะกลับมาอยู่ในโฟลว์ชีวิตจะเริ่มไหลลื่นจะได้ละ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ทรงพลังมากๆ ประตู portal ของการตื่นรู้ได้เปิดขึ้น ดังนั้นสิ่งที่หมายกำลังจะบอกพวกเราทุกคนนะคะอ่ะมาหายใจเข้าหายใจออกมาปรับ vibration คลื่นความถี่ให้สั่นพ้องไปพร้อมๆกัน หายใจเข้ารับรู้ หายใจออกนะคะ ปล่อยวางทุกๆอย่างและพูดออกมาค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วกับการสั่นพ้องกับคลื่นพลังงานของโลกใหม่ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วกับการสั่นพ้องกับพลังงานของโลกใหม่ค่ะ และพูดออกว่าฉันพร้อมรับ ฉันพร้อมรับ ฉันพร้อมรับ อุ้ย เพราะฉะนั้นคลื่นที่ทรงพลังและสูงมากๆ คุณต้องอยู่ในคลื่นนี้ โดยเฉพาะคลื่น gratitude ขอบคุณสำนึกคุณโอเคปะและประตู portal จะเปิดสูงที่สุดคือวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกา Portal of Awakening ใครยังไม่ลงทะเบียนมาสั่นพ้องคลื่นนี้คลื่นที่สูงกว่าครูเลยค่ะ จ่ายเท่ากี่บาทก็ได้เท่าที่คุณรู้สึกว่ามั่งมีมาฝึกคลื่น gratitude ขอบคุณสำนึกคุณร่วมกัน พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยนะคะว่า ยี่สิบแปด วันค่ะ พาพวกเราจับมือทำกระบวนการ gratitude ค่ะ สั่นพ้องกับโลกใหม่นั่นเองค่ะ